ปาดที่โต บางเนี่ยครับนี่ เป็นส้วมเป็นพ่วงนะครับเป็นฟดอยู่ครับผมนี่ สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเราครับผมนี่ให้พี่น้องป้องไปนะครับ ได้เบิ่งกันครับผมนี่บานี่ ปาดเบิ่งเนี่ยครับเป็นพ่วงเป็นส้วมครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเนี่ย เออ เบิ่งครับการจับของเมล็ดเนี่ยเนาะครับนี่เนาะเป็นตาสอนให้เนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมพี่น้องครับที่มีชื่อช่องว่า Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับครับสำหรับมื้อนี้ครับผมเนี่ย เราอยู่กันที่แปลงสาธิตนะครับหรือว่าแปลงทดลองของ ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับนั่นก็คือข้าวเหนียวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับพี่น้องครับนี่เนาะอยู่ในพื้นที่ สี่ไร่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวครับผม เอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับอยากให้พี่น้องป้องปายนะครับได้มาเบิ่งกันนะครับสะก่อนเนาะว่าตอนนี้ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเรานะครับพร้อมที่จะทำการเกี่ยวแล้วครับผมพี่น้องครับนี่บุ้ยมาเบิ่งพร้อมกันนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาเห็นชัดบ่เนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับนี่ป้าที่โตเบิ่งนี่ครับนี่ เบิ่งนี่ครับนี่เป็นส้วมเป็นพ่วงนะครับเป็นฟดอยู่ครับผมนี่ สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเราครับผมนี่ให้พี่น้องป้องไปนะครับ ได้เบิ่งกันครับผมนี่บ้านี่ ปาดเบิ่งนี่ครับมาตั้งแต่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเรานะครับเอาไล่ให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันคักๆเบิ่งเนี่ยจุ่มนี้คักนี่ ปาดที่โท เอาครับเอาใจพี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับผมสำหรับให้พี่น้องป้องไปนะครับที่ติดตามแฮปปี้การเกษตร Channel นะครับกับหนุ่มขวัญชัยเนาะ กับข้าวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นี่ก็คงเห็นพัฒนาการครับ ตั้งแต่การปลูกตั้งแต่การดำผลนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะมาจนถึงตอนนี้นะครับเฮาสิทำการเกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ แต่ว่ายังมีพ่อแม่พี่น้องบางส่วนบางท่านนะครับ บอท่านไอเบิงคลิปของแฮปปี้การเกษตร Channel นะครับร่วมไปจนถึงบอท่านหูจักกับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับก็เลยอยากสิเว้าใจให้พี่น้องป้องไปนะครับเดี๋ยวเราฟังกันนะครับว่า สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่เป็นข้าวนาปีนะครับผมที่มีลักษณะต้นเตี้ยครับคำว่าต้นเตี้ยนี่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่ นี่ผมลงไปนี่ ไอ้ห่วงนี่สิอยู่เพียงแอวครับพี่น้องครับนี่ ส่วนใบธงใบสุดท้ายนี่ครับก็จะอยู่ในระดับอกครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่คือความสูงนะครับ นอกจากต้นเตี้ยแล้วนะครับยังแตกกอได้ดีนะครับแล้วก็มีระแงะจับทีนะครับอย่างที่ผมได้ว่าจะให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันแล้วเนาะสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเรานะครับผม ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือจะมีผลผลิตที่สูงนะครับ และนอกจากนั้นครับพี่น้องครับที่เป็นลักษณะเด่นนะครับของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับก็คือเมื่อเรานำไปนึ่งแล้ว ก็จะมีลักษณะเหนียวนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับก็เลยอยากสิเว่าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้ฟังกันนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ เอาครับพี่น้องครับเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเมื่อกี้แดดบดครับบัดนี้ แดดบ่บดบัดนี้แดดมาแล้วมันนี่เป็นจังไดครับพี่น้องครับเอา ทีมงานเฮาไล่มาเรื่อยๆพี่นี่ พี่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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับมากนี่บ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับ เป็นข้าวเหนียวที่มีลักษณะต้นเตี้ยแต่กอได้ดีนะครับแล้วก็มีระแงะ จับกันได้อย่างถี่เลยทีเดียวนะครับก็ส่งผลให้ ผลผลิตนะครับต่อไร่สูงเลยทีเดียวมาทีมงานเฮานะครับนี่นี่ไล่มานี่แมนเบิดครับพี่น้องครับ เป็นเขาลักษณะที่ซ่อนห่วงแน่จักหน่อยครับพี่น้องครับลบนกลบหนูครับพี่น้องครับนี่เนาะนี่ เอามาเบิ่งข้างนี้คักครับพี่น้องครับนี่บู๊ยเบิ่งนี่แดงตรงเต็มไปอยู่ครับพี่น้องครับนี่ พุ่น บานี่ เอาย่างให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งกันเนาะ นี่ครับ เอาครับท้ายสุดฝากพี่น้องป้องไปกันแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านใด ที่มีความสนใจนะครับอยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับเพื่อสิไปทำการเพาะปลูกนะครับในฤดูกาลต่อไปครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับข้าวเหนียวที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับผมนี่พี่น้องครับนี่ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับพี่น้องครับนี่ ปาดเป็นพ่วงเป็นส้วมครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเนี่ย เบิ่งครับการจับของเมล็ดเนี่ยเนาะครับนี่เนาะเป็นตาสอนให้เนาะเอาครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจครับผมสามหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับเด้อศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สองครับ ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับและก็อีกหนึ่งหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผมนี่ในพื้นที่นี่ครับให้พี่น้องเบิ้งครับนี่ในพื้นที่ สี่ไร่ครับผมนี่มีบ่หลายเด้อแต่ว่าออนเดอร์เฮานี่บ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับผมเอาครับสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องป้องไป ไปเพียงเท่านี้ครับผมสิย่างสำรวจตรวจสอบได้ครับแปลงของเฮาเนาะว่าเป็นยังไงเนี่ย พุ่นนะครับเสียงรถเกี่ยวดังวึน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 แล้ววันต่อเออ เฮาสิเตรียมความพร้อมในการสิเกี่ยวเด้นะครับเอาฝากพี่น้องป้องไปนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพี่น้องครับนี่บู๊ยเบิ่งแน่ครับนี่ แดงโอ่งตรงอยู่ครับพี่น้องครับนี่ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเรานะครับผม